เป็นคำถามที่ดีว่าเขาอยากจะดึงการบินไทยเป็นของรัฐหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันหลุดจากการเป็นรัฐวิสาหกิจไปแล้ว คนมีวิสัยทัศน์ที่อยากจะเห็นการบินไทยเป็นเอกชนที่ที่ กระปี้กระเป๋ามีการตรวจสอบกันอย่างดีแข่งขันกับคนอื่น รัฐควรจะถือหุ้นให้มันน้อย เอาละเป็นหุ้นใหญ่ก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่เกินครึ่ง สมมุติว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แค่นั้น เอกชนรายใหญ่ๆเนี่ย เขาตั้งสายการบินเองก็ยังตั้งเลย เพราะฉะนั้นเขามาซื้อหุ้นได้ และเขามาควบคุมคานอำนาจกันดีด้วยซ้ำคุณลองคิดดูถ้าเป็นของรัฐก็จะส่งคนของรัฐคือข้าราชการเข้ามา แล้วข้าราชการที่มาเนี่ย ก็ไม่ใช่เงินของผมนี่ครับ ก็แล้วแต่ท่านจะบอกว่าให้เอาไงเที่ยวนี้จะให้โหวตยังไงก็โหวต ผมขัดคำสั่งผมก็ผมก็ซวยเพราะอาจจะไม่ได้เลื่อนขั้น เพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำตามนายทำตามนโยบายของฝ่ายการเมืองเขาจะเอายังไง แล้วฝ่ายการเมืองทำไงครับ โอ้มีคนกดดัน มีคนเรียกร้อง มีคนอยากจะได้ผลประโยชน์ วิ่งเต้นเข้าหา หลังบ้านมั่ง มันจะเดินกันยังไง ถ้าการบินไทยเป็นกลับไปเป็นอย่างนั้น ผมคงต้อง กราบพระว่าซื้อหุ้นกู้ คือให้การบินไทยกู้เนี่ย สงสัยหนี้จะสูญซะละมั้งถ้าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อยากจะเห็นการบินไทยมืออาชีพ รัฐอย่าแทรก ถ้ามันจะล้มก็ให้ล้ม เพราะว่ามืออาชีพมันทำไม่ได้ อันนี้เป็นธุรกิจแข่งขันในระหว่างประเทศ